วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ กับนักเรียนที่เคยไปอินเดียกับทาง JIE Center นะคะ วันนี้เราจะสัมภาษณ์น้องอาร์ตชิติสัน หิรันธนกิจจากุล น้องอาร์ตเป็นน้องชายของน้องไอซ์ที่สัมภาษณ์ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ค่ะ ทั้งบ้านนี้เขาจะไปกัน3คน เป็นลูกชายเขามีลูกชาย3คนก็จะไปกันทั้ง3คนเลย ไปอินเดียหมดเลยค่ะ น้องอาร์ตเนี่ย น้องอาร์ตไปเรียนอินเดียกับเราตอนป.4 อาร์ตช่วยเล่าประวัติการศึกษาของน้องอาร์ตให้ ทางเราฟังหน่อยสิคะ
คือตอนแรกเนี่ยตอนประถมเนี่ยผมเรียนอยู่สารสาสน์เอกตราประมาณ1-2 ปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะได้เข้าสารสาสน์บางบอนเนี่ย แม่ผมเนี่ยก็ได้ชวนผมว่าเฮ้ยไปลองไปเรียนอินเดียดูไหมแค่ซัมเมอร์เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่ชายผมเนี่ยก็ได้ไปเรียนก่อนหน้าผม
อืม
เขาก็บอกว่าเออเผื่อจะสนใจคือความรู้สึกในตอนนั้นก็คิดว่าเออเฮ้ยมันคงสนุกดีแหละที่เราได้ไปเรียนต่างประเทศ ซึ่งตอนนั้นด้วยความที่เป็นเด็กผมยังไม่รู้ว่าเฮ้ยภาพลักษณ์ของอินเดียเป็นยังไงคือแบบ ชีวิตของเขาชีวิตประจำวันของเขาเป็นยังไงผมก็ไม่รู้
อืมเพราะตอนนั้นยังเด็กมากป.4
ใช่
เอง
ผมก็เลย ไปเรียนลองไปเรียนดูพอไปเรียนแล้วก็ อยู่ได้ไหมผมอยู่ได้ครับแต่คือก็มีร้องไห้ครั้งหนึ่งเดือนกว่า แต่กลับมาก็คิดก็คิดว่าเอ้ยแม่เราคงไม่ส่งเราไปหรอกเพราะว่า
<laughs>
เราก็เรียนใช่เราแค่อาจจะแบบไปทดสอบลองเรียนดูเผื่อถ้าเราชอบเขาก็อาจจะส่งเราไป
อาจจะไปขำๆ
แต่ พอผมไปเรียนสาขาบางบอนเนี่ยผมก็คิดว่าเออเฮ้ยคงไม่ได้ไปแล้วแหละเพราะว่าคิดว่าเออ คง เขาคงไม่ส่งแล้วแหละเพราะเราก็อยู่ตัวแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอจบป.3 ที่จะขึ้นป.4 เขาก็บอกว่าเอ้ย ลองไปดูสิโรงเรียนนี้น่าอยู่มากเลยนะ เขาก็พาไปดูแต่คือด้วยตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปดูกับพวกเพื่อนๆดูโรงเรียนกับเพื่อนๆก็เลย
อืม
ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเอ้ย ด้วยความที่เสียงกลุ่มส่วนใหญ่บอกว่าโอเคผมก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะสนุกนะ
อืม
ก็ลองเรียนดูคือแรกๆเรียนก็ เรียนได้ครับแต่เทอมแรกมาถึงเลยก็ อยากกลับบ้าน
อืม
บอกป้าว่าเอ้ยไม่อยากเรียนแล้วอะไรเงี้ย แต่พออยู่ไปนานๆเนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้คิดอะไรว่าเฮ้ยเราก็ต้องกลับบ้านอะไรเงี้ยก็อยู่ได้
มันก็เพลินไป
ใช่ครับก็คือที่เรียนเนี่ยเหมือนว่า5 เดือนเนี่ยมันไวมากพอกลับมาเนี่ยก็คือเราได้หยุดประมาณ2 เดือนรู้สึกจะประมาณ2 เดือนพอหยุดแล้วเนี่ยเราก็ คือด้วยความที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยเรามาอยู่ไทย พอจะกลับไปเราก็คิดเฮ้ยจะกลับอีกแล้วเหรอแบบเออมันเร็วเหลือเกินอะไรเงี้ย พอกลับไปเงี้ยแรกๆก็ แอบ มีความรู้สึกว่าแบบเออทำไมต้องส่งเรามาเรียนนี่อะไรเงี้ยแต่คือด้วยความหวังดีของแม่เราก็คือเขาอยากให้เราได้ภาษาเราก็เลยลองมาเรียนดูก็
อืม
พอมาเรียนปั๊บพอมาก็อีก5 เดือน อีก5 เดือนเนี่ยก็คือ ถามว่าเร็วไหม เดือนแรกเนี่ยมันช้ามากแต่พอเดือนเดือนต่อๆไปเนี่ยรู้สึกว่ามันเร็วมากด้วยการที่แต่ละเดือนเนี่ย จะมีโปรแกรมของโรงเรียนเราโดยการที่จะให้คุณออกไปเที่ยววันหนึ่งเขาเรียกว่า outing ใช่ไหมครับ ก็คือ อย่างนั้นก็คือเหมือนกับว่าการที่เราออกไปเที่ยวเนี่ยมันก็สนุกนะ แล้วก็ผ่านไปเร็วช่วยทำให้เวลาผ่านไปเร็วขึ้น
ได้คลายเครียดได้ออกไปทานอาหารที่เราอยากทานได้
ใช่ ใช่ ใช่ครับแต่ว่า ด้วยความที่ผมยังเป็นเด็ก ผมก็มีจินตนาการสูงมากว่าเฮ้ยอินเดียมันคงแบบ เออมันก็คือต่างประเทศนะครับมันไม่เหมือนกับลาวพม่าเขมรที่แบบเฮ้ยข้ามประเทศไทยแล้วซึ่งเราเนี่ยได้ยินมาจากพ่อแม่ว่าเออเฮ้ยมัน ประเทศพวกนี้มันกันดารนะอะไรเงี้ยแต่คืออย่างผมเนี่ยเด็กผมก็ยังไม่ได้เคยได้ยินอะไรมากเกี่ยวกับอินเดียแค่ได้ยินก็คือเอ้ยสกปรกอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้มองอะไรมากเอ้ยสกปรกก็ไม่เป็นไรเราไปเรียนเอาภาษาอย่างเดียว ก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
จุดนี้
แล้วเรื่องอาหารนี่ไปอยู่นู่นทานได้ไหมคะ
ช่วงแรกเนี่ยคือ
ต้องปรับตัวอะไรเยอะไหมเอ่ย
ใช่ครับคือเราทานไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมทานไม่ได้เพราะว่า ด้วยการที่ หลายๆประเทศเนี่ย ประเทศไทยอย่างประเทศอเมริกาเนี่ยอาหารเราก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม
เช่นกันกับอินเดีย มันก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันอินเดียเนี่ยเขาจะออกแนวแบบใช้มือทานใช่ไหมข้าวเขาจะไม่ค่อยทานเท่าไหร่ทีนี้เนี่ย
อืม แล้วเป็นเครื่องเทศ
ใช่ครับคือเครื่องเทศเขา ก็ แรงนะฮะแต่ถ้าถามว่ากินไปเรื่อยๆเนี่ยอร่อยไหม มันมีบางอย่างครับมันไม่ได้แค่ทุกมันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะไม่อร่อยและแบบ
อืม
กลิ่นแรงมันก็มีบางอย่างที่คนไทยชอบเหมือนกัน
อืมแล้วก็พอทานได้
ใช่ครับบอกทานได้อย่างเช่น butter chicken อย่างเงี้ยมันก็อร่อย
อืม
ครับ
แล้วเพื่อนล่ะ ไปอยู่แรกๆเหงาไหมมีเพื่อนไหม
เพื่อน เพื่อนคือโรงเรียนเนี้ยเขาเหมือนกับว่า จะแยกเพื่อนคนไทยเนี่ยออกไป
อืม
คือ
เพื่อให้เราไม่จับกลุ่ม
บางคนใช่คือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันโหดร้ายจังแบบแค่นี้คนไทยก็มีน้อยแล้วแต่คือ ด้วยความหวังดีของครูเนี่ย คือความคิดของเราเนี่ยความคิดในเด็กก็คือต้องการที่จะเล่นกับเพื่อนคนไทย ต้องการที่จะเล่นกับแบบเออต้องมีแบบ เหมือนแบบมีความสนุกสนานกับเพื่อนคนไทยนะไม่อยากคบกับเพื่อนอินเดียแต่คืออาจารย์เนี่ยที่นู่นเขามองว่าเออถ้า you จับกลุ่มกันเนี่ย you จะไม่ได้ภาษาเลย you จะพูดแต่ไทยแล้ว you ก็จะไม่พัฒนาอังกฤษเลยซึ่งอันเนี้ยผมก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเออเฮ้ยจริงๆแล้วเขาหวังดีนะที่ไม่ให้เราพูดไทยที่เขาลงโทษที่เขาทำอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้เราพัฒนาอังกฤษได้ดีขึ้น
อืม
แล้ว ผมเนี่ยไป5 เดือนผมก็พอพูดได้แล้วครับ
อื
อังกฤษ
ม ก็ถือว่าเก่งนะ
ครับ
แล้วเรื่องที่พักล่ะคะ
คือที่พักเนี่ยด้วยการที่โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนทหารเก่าที่พักเขาเลยอาจจะแบบไม่ค่อยดีมาก แต่ ถามว่ามีเตียงนอนใหม่ไหมมีครับแต่คือ แล้วผมเคยนอนไหมเคยครับแต่ ถ้าถามว่าเออเฮ้ย มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ไม่ได้แย่หรอกครับคือที่นอนเนี่ยเรา ซื้อไปเอง แล้วก็ผ้าปูที่นอนเราก็ซื้อไปเองไม่ใช่ของเขา คือถ้าเกิดผมพูดไปอย่างเงี้ยเอออาจจะแบบคนอื่นอาจจะมองว่าโอ้โหเตียงอินเดียเหรอแล้วแบบเราต้องไปนอนของใครอะอะไรเงี้ยคืออันนี้เราซื้อฟูกไปเองเลยเอ้ยซื้อเตียงไปเองแล้วก็คือเหมือนเป็นฟูกอะครับแล้วก็เราก็ปูผ้าที่
อืม
แบบ
ที่เราซื้อมาเองจากที่เมืองไทย
ใช่ ใช่ครับแล้วหมอนข้างเราก็ซื้อไปเองผ้าห่มเราก็ซื้อไปเอง
อืม อืม
ครับ
ก็นอนได้
ใช่ครับนอนได้
นอนรวมกัน
นอนรวมกันครับแต่คือรวมกันไม่ได้เยอะครับเหมือนมันเป็นห้องนะครับแต่ละห้องห้องห้องคือห้องนะที่นี้ไม่ใช่ห้องแบบห้องนอนเราอะไรอย่างนี้นะฮะคือเป็นห้องสำหรับ เหมือนเป็น ห้องที่ ห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งเหมือนเป็นห้องโถงอะที่แบบมีเตียงหลายๆเตียงวางกันแล้วก็ นอนแล้วก็มีพัดลมอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม แล้วพอหลังจากนั้นน้องอาร์ตก็ได้ย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่ง
ใช่
โรงเรียนนั้นจะอยู่ที่วิทยาสันสกาอยู่ที่เมืองเดลี คือคุณแม่พาไปโรงเรียนแรกจะเป็นโรงเรียนทหารโรงเรียนโคเดนบราวน์อยู่ทางตอนเหนือของอินเดียนะคะอยู่เข้าไป ต่างเขาเรียกว่าทางต่างจังหวัดของอินเดียอีก ตอนนี้เราก็ย้ายน้องอาร์ตมากลับมาอยู่ที่ เมืองหลวงของอินเดียค่ะ โรงเรียนวิทยาเป็นไงบ้างคะน้องอาร์ต
เออคือประทับใจครับคือประทับใจกับโรงเรียนนี้ครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ย สะดวกสบายมากมีแอร์ห้องน้ำส่วนตัวอาบเท่าไหร่ก็ได้อยู่จะร้องเพลงอาบน้ำเชิญเลย
อืม
ไม่มีจำกัดห้องก็แบบห้องละสองสามคนคือแบบเป็นส่วนตัวมากครับล็อกเกอร์มีล็อกเกอร์เป็นของตัวเองตู้เก็บเสื้อผ้าเก็บขนมอยู่จะเอาขนมออกมาเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าอย่างเรียนคอนเนอร์บราวน์เนี่ย
อืม
ขนมอาทิตย์ละสองเอ้ยวันละอาทิตย์ละสองครั้ง วันละสองชิ้น
อืม
ซึ่ง you หยิบลูกอมมาสองชิ้นก็ถือว่า you หมดแล้วพอแล้ว คือ you จบแล้วอะไรเงี้ยคือ you กินได้แค่นั้นแต่ถ้า you เอามาม่าออกมาสองห่อโอเคอันนั้นก็จบแต่ถ้า
อืม อืม
เป็นโรงเรียนวิทยาเนี่ยคือ เขาแบบ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่คุณเขาก็มีเหมือนกับว่าเราก็ต้องเอากุญแจไปล็อกใช่ไหมก็อยู่ที่เราว่าเอ้ยเราจะเปิดเอาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเปรียบกับโรงเรียนเก่าเนี่ยก็คือต้องรอครูเปิดกุญแจให้แล้วทุกคนก็จะวิ่งเข้าใส่ขนม
อืม แล้วอาหารล่ะคะ
อาหารการกินดีครับดีเลยครับขนมปังก็ดีปิ้งก็ได้
อาหารเช้า
อาหารเช้า
เป็นอะไรบ้างเอ่ยอาหารเช้า
มีคอน เออรู้สึกจะมีคอนเฟกให้ด้วยนะครับแบบนม
อืม
แบบคอนเฟกอะไรเงี้ย you จะกินเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย you ไม่จำเป็นต้องคือเขาไม่ได้บังคับให้ you เฮ้ย you ต้องกินเท่านี้เท่านี้แล้ว you ก็ต้อง
อืม
กินในเวลาเท่านี้เท่านี้คือ เขาให้กินได้เรื่อยๆแต่เขาจะเก็บเวลานี้เหมือนเป็นคล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์เลย
อืม
you กินเท่าไหร่ก็ได้ แต่ you ต้องไปเรียนให้ทันแค่นั้นเอง
อืม อืม
ไม่มีแบบไม่มีมาบังคับว่าเฮ้ย you กิน
อาหารกลางวันล่ะคะ
อาหารกลางวัน ก็ดีนะฮะแต่ผมจำไม่ได้แล้วอะครับว่าแบบ
ส่วนใหญ่สลับ เป็นอาหาร อาหารอินเดีย
อาหารอินเดียครับเออใช่ครับเหมือนกับว่าสลับบางทีก็เป็นอาหาร
ซะส่วน
ออกแนวฝรั่งหน่อย คืออาหารอินเดียก็ไม่ได้เลวร้ายไปขนาดนั้นนะฮะในโรงเรียนนี้ก็คือ
อืม
ก็มีอร่อยบ้างนะฮะแบบอย่างที่ผมพูด
อืม
butter chicken อะไรเงี้ย
อืม
ก็อร่อยเพราะจำได้อร่อย
ได้ทานเนื้อสัตว์แทบทุกมื้อไหมคะ
ก็โรงเรียนนี้ แทบจะทุกมื้อเลยครับเพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่าโรงเรียนนี้ แอบกึ่ง คือกึ่งแบบ มีกึ่งแบบคนต่างชาติมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
จะมีคือมีเกาหลีมีไทย USA ก็มีสองสามคนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมมีเพื่อนต่างชาติเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ การการทานนี่ไม่ห่วงละ
ครับ
อยู่เรื่องเรียนละค่ะที่วิทยาสุสกาเป็นยังไง
เรื่องเรียนเนี่ย ยากขึ้นมาหน่อยครับ ไม่ไม่หน่อยยากเลย
อืม
<laughs> เพราะว่า
อืม
ด้วยColonel Brown เนี่ยเขา คือผมไม่ได้ว่าว่าหลักสูตรเขาแบบไม่ดีนะฮะแต่คือเขาอาจจะแบบ สอนสอนมาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อืมแล้วแต่คือถ้าเป็นอย่างวิทยาเนี่ยเขาเป็นหลักสูตร IGCSE ก็คือเขาจะสอน สอนดีไม่ใช่สอนดีครับคือหลักสูตรเขาจะยากกว่า ครับผมก็คือการเรียนของเราก็คือจะยากไปกว่าโรงเรียนเก่าอะครับ
อืม อืมแล้วเวลาสอบสอบเป็นช้อยหรือว่าเป็น
อ่า
เติมคำ
เป็นข้อเขียนครับ
เป็นข้อเขียนทั้งหมด
ซะส่วนใหญ่นะฮะ
อืมเน้นความเข้าใจเป็นหลัก
เพราะว่าอิน ใช่ใช่ครับเพราะอินเดียเนี่ยจะไม่เหมือนไทยที่แบบเอ้ยอยู่กากากา
อืม
แล้วก็ไม่มีข้อเขียนอย่างอินเดียเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยมันอันนี้คืออะไรแล้วคุณต้องอธิบายในคำของคุณคุณจะมาจำคำของอาจารย์มันก็ยากเกินไปเพราะมันเป็นคำของอาจารย์
อืม
ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าเออเฮ้ยอันเนี้ยมันคืออะไรแล้วเราก็ต้อง อธิบายให้เขาฟังครับผม
อืม สิ่งที่ได้รับจากการที่ไปเรียนอินเดียเป็นอะไรบ้างคะ
หนึ่งความอดทนครับ สองเนี่ยคือ เราเข้มแข็งขึ้นด้วย
อืม
ความอดทนณที่นี้คืออะไรคืออย่างโรงเรียนแรกผมเนี่ยผมไปเรียนคอนเนอร์บราวน์ผมก็ได้ความอดทนที่ว่าเออเฮ้ยมันเป็นโรงเรียนเก่าทหารซึ่งเขาฝึกแบบคล้ายๆทหารเลย เราต้องยืนตรงในแถวอะไรเงี้ยครับห้ามเกาห้ามอะไรใช่ครับกฎระเบียบเยอะมากครับ
กฎระเบียบเยอะ
เป็นเวลาของเขาเลยต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือถ้าไม่เป๊ะถ้ามันคลาดเคลื่อนเนี่ย
อืม
หนึ่งเลยเนี่ยเออเราจะโดนทำโทษ
อืม
ใช่
เสร็จแล้วสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังอยากจะไปศึกษาต่อที่อินเดียไหมคะ
ก็จะบอกว่าคือถ้าเกิดอยากไปอินเดียเนี่ยก็คือให้ลองไปดูก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าเออโรงเรียนเป็นยังไงถ้าเกิดไม่ชอบใจเราก็เปลี่ยนได้
อืม
ถ้าถึงโรงเรียนที่เราเจอแล้วที่แบบเฮ้ยเราชอบนะโรงเรียนเนี่ย อ่ะอย่างเงี้ย แสดงว่าคุณชอบคุณก็อยากเรียน คือถ้าเด็กไม่อยากเรียนเนี่ย ก็คือเขาก็ไม่อยากเรียนถ้าบังคับให้เขาเรียนเขาก็จะเครียดใช่ไหมฮะ
อืม
โดยการที่ให้เด็กไปดูก็ได้แต่ จะบอกว่าอินเดียเนี่ยมันไม่ได้ไม่ดีไปทุกอย่างนะฮะคือมันมีจุดที่ดีด้วยแต่คือด้วยความที่ผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็มองอินเดียว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีดีครับแต่คือแค่ผมเนี่ยไม่ได้มองจุดๆนั้นผมแค่จะมองหาแต่จุดเสียของอินเดียครับ
อืม อืม
ซึ่งให้น้องลองไปดูก่อนก็ได้หรือไม่ลองไป summer ดูก่อนก็ได้ครับเพราะว่าที่นี่ที่อินเดียก็มีหลายโรงเรียนที่เปิด summer ให้ น้องๆได้เข้าไปเรียนดู ครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณน้องอาร์ตนะคะ
ครับ
ที่มาให้ข้อมูลกับทางเรา ถ้าท่านไหนสนใจหรือน้องๆท่านไหนที่สนใจอยากไปเรียนที่อินเดีย สามารถโทรมาติดต่อที่ บริษัทเบอร์โทรนะคะ 024127888 หรือเข้ามาที่บริษัท JIE Center ได้ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ